กินกับน้ำเปล่าหรือผสมกับโซดาเป็นไง
ใช่แต่นี่กินโซดานะ
ประมาณแบบวอดก้าเตกีล่าไหม
เฮ้ยไม่แย่ว่ะพี่ลองชิมดูไม่แย่
เออ
เฮ้ยไม่แย่
ไม่แย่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 แต่ไม่เอาละ ไม่เอาละ
เอาไปเลยโอมากาเสะ
เฮ้ย
สั่งมาสองชุดสามชุด
เฮ้ยชุดเท่าไหร่
ชุดละเจ็ดพัน
สองหมื่นกว่าบาทครับก่อนที่มันจะได้หลอกขอโทษนะครับเมื่อกี้กินเหล้าแล้วลืมครับว่านัดเขาไปที่ร้าน
เนื่องจากทีมงานเลี้ยงข้าวผมนะเอาไปเลยโอมากาเสะ สั่งมาสองชุดสามชุด
ชุดเท่าไหร่
ชุดละเจ็ดพัน
สองหมื่นกว่าบาทครับก่อนที่มันจะได้หลอกขอโทษนะครับเมื่อกี้กินเหล้าแล้วลืมครับว่านัดเขาไปที่ร้าน เชฟโทรมาคุณใหม่อยู่ไหนครับทำไมคุณใหม่ไม่มาครับนี่มันทุ่มหนึ่งแล้วนะไอ้เหี้ยกินเหล้าเมากูลืม เลยให้ส่งมาที่แทน
ไม่เป็นไรกินโอมากาเสะเลี้ยงวันนี้
แต่แบบกินกับน้ำเปล่าหรือผสมกับโซดาเป็นไงเราเราพูดตรงๆเราไม่ได้มาอวยแบบโอเวอร์นะก็คือถ้าเกิดกินช็อตอ่ะมันสู้แบบวิสกี้แบบ high-end ไม่ได้ที่มันมีการหมักบ่มมาดีแต่ว่ามันถึงใจ
ใช่แต่นี่กินโซดานะ
อันนี้ผสมโซดา
โซดา
ประมาณแบบวอดก้าเตกีล่าไหม
เฮ้ยไม่แย่ว่ะไม่แย่พี่ลองชิมดูไม่แย่
ไอ้จริงแล้วพี่ชอบกินเขานะ
ไอ้เฮียกลิ่นมันเหมือนยาทาเล็บอะ
ไม่ใช่
ใช่
เออ
เฮ้ยไม่แย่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 
ไม่แย่ไม่แย่คือ คือเขามีรสชาติเลยมีรสชาติชัดเจนเลยถ้าเป็นพวกวอดก้าเตกีล่ารสชาติจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนี้
เอาพี่กินให้หมดเดี๋ยวผมกินโซดา พี่กิน
ไม่
พี่กินผมกินโซดา
ไม่แย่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 แต่ไม่เอาละ ไม่เอาละเริ่มร้อนคอแล้วเนี่ย
มูเม่อันนี้เป็นร้านดังที่เอกมัยนะจะเปิดให้ดูตะตานเฮียเปิดไงวะ ปึ๊บโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ครับแบ่งๆกันนะส่วนเราก็ดกเขารอเลย
อืม
มูราซากินี่คือหนามสั้นหรือหนามยาวนี่
คุณท็อปน่าจะเป็นหนามยาวนะ
มือมือมือ
ใช้มือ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 ตะเกียบไม่ต้อง
ต้องใช้มือ
เหมือนอีสานเลย
อันนี้คือเรียกว่าอัญมณีของท้องทะเลญี่ปุ่นนะครับ
อ่า
เอาครับ
ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้ม อร่อยไหม
ครีมมี่อ่ะ
จิ้มนะครับกินตีน้อยได้สามมือนะครับ
นี่นี่นี่อันนี้คือไฮไลท์อันนี้อากิโมะอันนี้อันนี้อันนี้คือไฮไลท์นี่ไฮไลท์นี่ไฮไลท์
โมะเนี่ยที่เราแปลกันชัดเจนเลย
อีโมอีโม
มันเป็นตับของปลา monkfish มันจะมันเหมือนกับฟอกรานะเป็นปลาที่หน้าตาน่ากลัวมากแต่ว่าตับเขาคือที่สุดแล้ว
เต็มคำเต็มคำเลยครับเต็มคำเลยครับครับแล้ว
กินแล้วนะคะ
อากิโมะโอ
เฮ้ ย
อร่อยนะคะ มันแบบ creamy เหมือนกันอ่ะ มันแบบเนียน
อ่า
ชูโทโร่เนี่ย
อืม
ชูโร่
คือส่วนที่มันที่สุดของหน้าท้องของ
กลางๆอ่ะมัน
bluefin tuna โอโทโร่ลงลงมาคือชู
อ่า
เข้ามา
ตอนหลังเนี่ยคนนิยมกินชูเพราะว่าโอโทโร่มันมันเกินไปลองลองลอง
นี่
อร่อย
อร่อยไหม อร่อยครับหวานหวานเนื้อละลาย
นี่หวานหวานเนื้อละลาย
เทียบ
เนื้อละลาย
อร่อยไหมครับ อืม
ส้มกินปุ๊บไอ้นี่มาแล้ว
อืมอร่อยเป็นไง
ยัง คำละเจ็ดร้อยเขาจะจิ้มจริงวะ
ไม่จริงมันออกมาพี่มันไม่ใช่ซูชิปกติ
เฮ้ยแต่มันแบบมันจะมีความกลมกล่อมของมัน
เออมันเขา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 ทำ
โอมากาเสะเหรอ
เอาเมื่อกี้เหมือนมีส้มยูสุ
เฮ้ยยูสุก็มานี่เคยอยู่กับสารตั้มมาก่อน
อ๋อ
ทายใครจินความรู้จะแน่นกว่าที่เหลือหน่อย
ไปครับไปย้ายกองเลยครับ